สวัสดีผมพ่อผมนายซีอุสนะครับได้พบกับเกม Lakeview Cabin นะฮะเป็นเกมอินดี้ indie horror นะฮะเป็นเกมแบบว่าเกมหลอนๆนิดนึงนะฮะไม่รู้ว่าจะสนุกหรือเปล่ามันเป็นเกม เขาเรียกว่าไงคล้ายๆภาพอะมันจะเหมือนแบบมาริโอเมาเลอร์มากฮะไม่ใช่มาริโอธรรมดามาริโอเฉยอ่าครับยก Z คืออะไรวะ Z Z คือนี่คือ X คือปลา X คือคืออะไร อันนี้คืออะไร คือคือคือไอ้พวกเนี้ยมันจะน่ากลัวเล็กน้อยนะฮะคือถ้าคุณกลัวนะฮะก็ไม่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 ต้องห่วงว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นเกมแบบว่าชิลๆนะฮะที่จริงมันคือเกมชิลมากเพราะว่ามันก็มันก็น่ากลัวแหละมันก็ไม่น่ากลัวมันก็ใช่อยู่ ชับชับชับ ชับ เย้เราได้เราได้ของมาแล้วเก็บทิ้งก่อนแป๊บนึง เจริญเข้าไม่ได้ อ่านี่คืออะไรนี่คือ นี่คือแผ่นนี่คือไม้ใช่ไหม เราต้องเข้าไปนี้เออฮะ แล้วก็ โอเคแล้วก็ได้ไฟ ว่าทำเพี้ยอะไรวะ อยากรู้จริงๆเลยนี่ก็ได้ของมา วางแล้วก็เราก็ใช้เอานี่ฟันท็อป เราได้อะไรมาเนี่ย ซูมอืม อันนี้ผมไม่รู้มันก่อนนะมันคืออะไรนะฮะแล้วแบบว่าผมมาแค่สองดูมั่วๆก่อน โอ้ โอ้ ว้าว fucking man นี่คืออะไรวะ ขี้เหรอ อ้าวเฮ้ยกุญแจอยู่ข้างบน แล้วเอายังเราจะเอายังไงอะ เอาเอาเราจะเอาขึ้นยังไงโดดก็ไม่ได้ด้วย ไอ้ไอ้ต้องมีน้ำมันชัวร์หรือไม่ก็หรือไม่ก็มีล้อ แล้วทำยังไงอะ โอเคมันใกล้มืดแล้วอะ ทำยังไงอะไอ้นี่หล่นลงมา หรือว่าต้องปาของใส่ เออจริงด้วย เอาส์โอ้ยเฮีย โอ้โอ้โอ้ เอิม เอิม ทำไมมันมืดเร็วจังวะ เออ เออปาไปก่อนกัน ปาไปก่อน ถ้าทดสอบดูนู้น โล่งไม่มีอะไร โอ้อยากกระโดดได้ เออกูกูตายแน่นอน ผมเชื่อนะผมตายแน่นอน ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะ ตาย ตายชัวร์ <laughs> ลงน้ำไม่ได้อีก เออ เออ เอาวะ ตายสัก ตายสักครั้งหนึ่ง <laughs> กูว่าแล้วเชียว โอเค เราต้อง วางตัวนี้กันก่อน แล้วก็ จะเอาไอ้ ไอ้นี่ขึ้นยังไงอ่ะ มันต้องเอามันขึ้นอ่ะ เอาไม่ได้ด้วยเฮีย โอเค ถ้าเราเข้าคุณฉลาดนะฮะ ก็ เอ่อ หาของให้แถวเนี้ย <laughs> เออ โอเค ผมมาฉลาดละ <laughs> เอามาใหม่ โอเค เราจะเอามานี่ก่อน เอ๊ะ หรือปลาก่อน ต้อง เราต้องปลาก่อนใช่ไหม เป็น เป็นของที่เราต้องปาของ พระเจ้า ใครคิดวะเนี่ย โอเค เราได้ของมาแล้ว มีของนี่มัน มาหนึ่งอัน แล้วปาที่ใส่ เรียบร้อย จบ มันมีอะไรบ้างผมก็ไม่รู้นะ เฮ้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  อ้าว ไปละ อะไร อะไรมันวะ ก็ โอเค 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 อ้าว โอเค เราวาง เรากับดักไว้ก่อนนะฮะ โอเค แล้วเราก็ไปดูอีกรอบหนึ่ง คราวนี้เอาขวานมาด้วยแล้วกัน เอาขวานไปด้วยดีกว่า เรียบร้อย ขอโทษนะ ไอ้กวางน้อย ตายซะเถอะ ชับ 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 อ้าว เฮ้ย มึงจะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งโป๊ตอนนี้สิ เรามีเนื้อ เรามี โอ้ ปลาทิ้งก่อน เอ่อ เอาทานก่อน แป๊บนึง ทาน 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 เอาทาน โอเค แม่งกลางคืนแล้วละ แม่งกลางคืนแล้วโว้ย แม่งจะมาแล้วโว้ย ตาย สตาร์ทก่อน สตาร์ทก่อนเลย โอเค ส่องไฟก่อน ขอบคุณนะที่มีแค่นี้ โอ้ยเฮียแม่งมาแล้ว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 มาแล้ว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 มามาไอเด็ก ตายซะ ช็อป โอเค โอเคโอเคโอเค เราสตาร์ทก่อน ไอ้เหี้ยมันมาแล้ว หยิบแม่งได้ปะหยิบได้โอเคหยิบได้ นั่นมันเด็กใช่ไหมน่ะ เออทำไงมันดี อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโปตอนนี้พี่ โอ้ยเหี้ยแม่งแม่งกัดได้นี่หว่า ไปไกลดิ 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 ไปไกล ไปไกล อย่ายุ่งกับกูอ่ะ ฟัก สพันสมอน ที่ท้ายโอเค โอคือซัมมอนเฮอนะฮะ เอ่อ งานนี้พี่ น้ำนี่ กระถางต้นไม้ไอ้กระถาง เออเฮ้ยเฮ้ยอย่าปาเล่นเล่นลูก แล้วมีขวดตรงนี้นี่ขวดที่อะไรเนี่ย เนาะ กบโปแล้ว เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งลงน้ำพี่ไปไหนลงน้ำทำไม โอเคโอเคผมอาจจะรู้วิธีการฆ่าเด็กก็คือจะมีสองครั้งนะคือจะมีเด็กหนึ่งเออ เออมาเลยโลกหมุนนี้เนี่ย โอเคนะคือมันจะมีเด็กเด็กหนึ่งครั้ง แล้วก็เอ้ย ผู้หญิงหนึ่งครั้งแล้วก็เด็กอีกหนึ่งครั้งนะฮะ เออเออเฮียกูเมาแล้ว ทำไม่ได้เลยเออ เลือกออกก่อนแล้วกัน โอเค ผิดพลาดนิดนึง โอเคเราจะเอาไม้นี่ไปใส่ในบ้านก่อน โอเคติดไฟแล้ว แล้วเราก็เอาไม้นี่ไปใส่อยู่ตรงห้องสาวหน้านู่น ตะกี้ผู้หญิงนั่นอาจจะเป็นเมียเราก็ได้นะใครจะไปรู้ เมียเก่าเราอะ <laughs> โอเคแล้วไฟไฟฉาย เอาเลยกล้องเดี๋ยวสุดไปส่องกล้องก่อน โอ้คือซัมมอนเฮอใช่ไหม อืม โอเคพี่แกยังอยู่ เราแค่เตรียมพร้อมเตรียมให้พร้อมแล้วว่าเผื่อพี่แกจะมาตอนไหนอีก โอเค กูพร้อมละ สตาร์ทเครื่องไว้ก่อนเลย ชิบหาย เอิมกูไม่มีที่ยิงอ้าเอาไว้ดิเอาไว้ดิเอาไว้ดิปืนก็ไม่มีเฮียแล้ว เอ้ยเอ้ยพี่เอาไงดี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 ไม่มีแล้วอะไม่มีแล้ว เอาไงดี ในสภาพเหมือนเมียเมียท้องอย่างวะ เฮียเลย กูนั่งขี้ได้ไม่ได้อีกโอ้สวรรค์ ช่างแม่ง โอ้สมมันเธอ โอ้ยเฮียลืมอีกนึง ลืมมันนึง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่อะไร อ๋อ น่ารักว่ะ เออเอาไงคุณเธอดี อื Are you kidding me? Are you sure? เฮียเหอะมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย เอิมกระสุนก็ใช้ไม่ได้ ระเบิดก็ใช้ไม่ได้ เอาแล้วไงมึง วะ เฮ้ย เฮ้ย กระสุนนะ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  กระสุนนะ อ๋อ โอเค มาใหม่ อ่าตะกี้ผมไปดูมานิดนึงแล้วว่าวิธีการชนะเอาไงนะฮะตอนนี้ผมก็ไม่อยากรู้ไม่อยากจะ spoil เท่าไหร่นะ คือ มันเป็นเกมค่อนข้างจัดนานนะฮะ ถ้าคุณไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงถึงจะถึงจะชนะคุณเธอได้ วิธีการฆ่าคุณเธอมีหลายวิธีมาก แต่วิธีการฆ่าเด็กมีแค่วิธีเดียวนะเท่านั้นนะฮะ งั้นก็เตรียมตัวให้พร้อมกันดีกว่า อันนี้ผมขอบอกเลยว่าผมอันนี้ไปดูมาจริงๆนะไปดูว่าวิธีการทำยังเขาคำฆ่าเด็กยังไงนะฮะ ผมไม่รู้ว่า ไอ้เรื่องนี้มันเรื่องเกี่ยวอะไรนะ แต่ผมรู้สึกว่าเหมือน เหมือน เหมือนเธอจะเหมือนเป็นผู้หญิงนะแล้วคนนี้เป็นภรรยาเห็นไหม เตรียมพร้อมไว้ก่อนเลย มันเป็นภรรยา เป็นเป็นเป็นภรรยาของเขานะฮะ แล้วไม่รู้ว่าไอ้นี่มันคืออะไรบ้างอ้า น้ำมันกู แล้วข้าวของกูเอาอันนี้กัน อืม Good job เยี่ยม อ่า sorry อันนี้ก็ไปส่องนมสาวแถวนี้นะฮะ เฮ้ย <laughs> ไม่ไม่ไม่มีอะไรแล้ว เมื่อกี้น่า ผมข้อที่ผมรู้มาก็คือไอ้ผีผู้หญิงที่เราเห็นเนี่ยคือเป็นผีเมียเรานะฮะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับเธอแต่ที่นั่นเธอท้องอยู่ โอเคเราต้องอะไรบ้างนะ ไฟเหรออืมไม่น่าใช่ เอาไปเผาคุณเธอเล่นอืมน่ารักดี อะไรอะ อะไรอะ ตะกี้มันคืออะไรอะแบบแบบอะ ขอโทษที่ทำให้คุณมึนนะฮะ โอเค เราจะเป็นสองจังหวะนะฮะ จังหวะหัวใจแล้วก็จังหวะ จังจังหวะเดสโก้นะฮะ แล้วเราก็จะให้มันตายตรงอย่างทรทุกทรมานตรงนั้น โอเค เราได้ปืนมาละเอ้ย ไอ้นั่นเก็บไว้ดิ ไอ้นั่นนี่ก็ต้องเก็บไว้ ไอ้ก็ต้องใช้ ขวานกูอยู่ไหนเนี่ย โอเค ทุกคนฮะ พร้อมกันหรือยังฮะ พร้อมที่จะมันกันหรือยัง ระวังนี่เหมือนกัน เอ่อ ขวานกูอยู่ไหนเนี่ย ขวาน เอาขวานกูอยู่ใกล้ๆนี้กัน อ่า พร้อมที่เราจะมันกันมานานแล้ว มาแล้ว come on man เมียจ๋า มาแล้ว มาแล้ว เร็ว มาดีมาดีเร็ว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 มาเนี่ย เนี่ยของขวัญ เย่หนึ่งตัว มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวมันจะคลุกขึ้นมาใหม่ มาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว กระดิกนิ้วกระดิกเท้ารออยู่เนี่ยมาแล้วยังไม่ตายง่ายกูรู้ว่ามึงเมียกูอึดกว่าใคร โอเค มาสามสองหนึ่ง เอาเฮ้ยชิบหายยังไม่เมียกูอึดขึ้นมาทันทีแล้ว แม่จ๋า ไป โอเค เออ เกิดอะไรขึ้น ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลืมดูเลย คือมันคือผมดูไม่ออกว่าคุณเธอโดนอะไรตายนะฮะแต่ว่าแบบ <sighs> ขอบคุณที่เล่นนะขอบคุณที่รับชมนะฮะก็มีการโกงเล็กน้อยอย่างพอประมาณนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่ามันมีวิธีอื่นหรือเปล่านะที่ผมที่ที่ผมรู้มามันมีแค่นี้นะ โอเคเขาจบแล้ว ก็เริ่มใหม่นะฮะก็เจอโอเคเจอกันข้างหน้าผมเพราะผมนายซีอุนนะครับกับเกมอื่นๆนะมากมายอันนี้เป็นเกมที่ผมมาเจอมาก็เห็นว่าเห็นคนอื่นเขาเล่นกันมันดีก็ผมเลยเล่นตาม <laughs>